เทรนด์อาหารเปลี่ยนแปลงไปหลังโควิด -19 ผู้คนเลือกบริโภคด้วยแนวคิด อาหารเป็นยา ใส่ใจสุขภาพบวกกับกระแสรักโลก เป็นแรงผลักดันให้สินค้าโปรตีนจากพืชหรือ plant-based ได้รับความนิยมแพร่หลาย อีกทั้งเกิดวิกฤตในกลุ่มสินค้าปศุสัตว์ ไม่ว่าจะเป็นหมู ไก่ เนื้อ จะเริ่มขาดแคลนและมีราคาแพง จากต้นทุนอาหารสัตว์ ข้าวสาลีโลกพุ่งขึ้นหลังสงครามรัสเซียยูเครน จนกระทั่งมีการคาดการณ์ว่าในอีก 2-3 ปีข้างหน้า จะเริ่มเห็นภาพชัดที่อาหาร plant-based เริ่มมีราคาต่ำกว่าเนื้อสัตว์ลงไปเรื่อยๆ ตลาด plant-based ในไทยมีอัตราการเติบโตสูงทุกปี เฉพาะปี 2564 มูลค่าตลาดรวม 9,000 ล้านบาท และคาดว่าจะเติบโต 12-15% ในทุกๆปี ถือว่าเป็นเทรนด์ที่กำลังมาแรงในตลาดอาหาร และจึงเป็นแรงผลักดันให้ทุนใหญ่เริ่มหันมาลงทุนในธุรกิจนี้ หนึ่งในนั้นคือปตท. ปตท.บริษัทพลังงานชั้นนำของไทยอายุ 43 ปี ได้ประกาศปรับวิสัยทัศน์การดำเนินงานในอนาคต Powering Life with Future Energy and Beyond ขับเคลื่อนทุกชีวิตด้วยพลังงานแห่งอนาคต โดยวางธุรกิจไลฟ์สไตล์เป็นหนึ่งใน 6 ธุรกิจเป้าหมายใหม่ และขยายการลงทุนสู่ธุรกิจ Plant-Based ผ่านบริษัทลูกคือบริษัท Innobic Asia จำกัด ร่วมทุนกับบริษัทโนฟู้ดจำกัด บริษัทที่ NRF หรือบมจ. NR Instant Produce ถือหุ้น 100% ตั้งบริษัท Nutra Regenerative Protein จำกัด หรือ NRPT ถือหุ้นเท่ากันบริษัทละ 50% ส่ง NRPT ลงสนามร่วมกับบริษัท Plant and Bean ประเทศอังกฤษในการจัดตั้งบริษัทร่วมทุน ชื่อบริษัท Plant and Bean ประเทศไทย ประธานกรรมการบริษัท Innobic Asia จำกัดบอกว่า ขณะนี้โรงงาน Plant and Bean Thailand อยู่ระหว่างการก่อสร้างที่สวนอุตสาหกรรมโรจนะ จังหวัดพระนครศรีอยุธยา ด้วยงบลงทุน 300 ล้านบาท หากแล้วเสร็จจะมีกำลังผลิตระยะแรก 3,000 ตันต่อปี ตั้งเป้าเป็นผู้ผลิตรายใหญ่ในภูมิภาค ในไตรมาส 2 ปี 2566 โดยโรงงานแห่งนี้จะรับซื้อวัตถุดิบหลักคือถั่วเหลือง ถั่วเขียวและเห็ด จากภายในประเทศ เพื่อช่วยสร้างรายได้ให้เกษตรกรไทย โมเดลโรงงาน Plant-Based ใหม่นี้ ถอดแบบมาจากโรงงาน Plant and Bean UK ใช้เทคโนโลยีการผลิตโปรตีนจากพืชชั้นสูงมาตั้งไว้ที่ประเทศไทย
เรามีออฟฟิศอยู่ที่ประเทศไทย สิงคโปร์ จีน ตะวันออกกลาง ลอนดอน แล้วก็ที่อเมริกานะลอนดอนก็เป็นศูนย์กลางในการ trade ในยุโรป partner ของเราโรงงาน plant-based food ตัวโรงงานได้มีแผนการก่อสร้างในประเทศไทยด้วย แต่ว่ายังไม่เสร็จ
ส่วนนวัตกรรมอาหารไดโนฮาวจากสตาร์ทอัพชื่อดังจากอังกฤษแบรนด์ Weekend Kitchen ร่วมกันคิดสูตรเมนูอาหารและทำตลาด โดยมีเป้าหมายว่าสินค้าที่ผลิตได้จากโรงงานแห่งใหม่อยุธยา จะทำตลาดส่งออกประมาณ 30-40% ของกำลังการผลิต หากสังเกตตามชั้นวางสินค้าอาหารจะเริ่มเห็นหลายแบรนด์จำหน่ายเพื่อชิมลางตลาดค่อนข้างคึกคัก ทั้งหมดนี้ล้วนเป็นโอกาสลงทุนธุรกิจใหม่ที่ไม่ใช่ธุรกิจพลังงาน Beyond Energy ของกลุ่มปตท.ที่น่าจับตามอง ขณะที่ธุรกิจน้ำมันซึ่งเป็นธุรกิจหลักของปตท.จะต้องปรับเปลี่ยนไปเช่นกัน จากประเด็นวิกฤตด้านพลังงาน บวกกับภาวะโลกร้อน เป็นความท้าทายใหม่ที่นำมาสู่จุดเปลี่ยนของธุรกิจรูปแบบเดิม หลายประเทศมุ่งลดทอนการใช้น้ำมันลง หันไปเพิ่มปริมาณการใช้พลังงานสะอาดให้มากขึ้น นั่นหมายความว่าถนนทุกสายในโลกธุรกิจพลังงานกำลังเปลี่ยนผ่านรูปแบบการใช้พลังงานในอนาคตไปสู่ Go Green และ Go Electric หากเป็นไปตามโมเดลนี้ ปตท.ตั้งเป้าว่าอีก 10 ปีข้างหน้า จะมีรายได้จากธุรกิจใหม่ถึง 30% ซึ่งหนึ่งในนี้คือรายได้ที่มาจากธุรกิจอาหารทางเลือก Plant-based Food